มาดูการซ้อมแผนเผชิญเหตุเพื่อรับมือในช่วงฤดูฝนนะคะ กองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้เตรียมพร้อมรับมือฤดูฝนซักซ้อมแผนเผชิญเหตุรับมือสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 11 สุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุรับมือสถานการณ์อุทกภัยมาตราที่ 10 และมาตรการที่ 11 นะคะ ตามมาตรการรับมือฤดูฝนปี 2565 โดยมีนายชยันเมืองสงรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการบริหารจัดการน้ำและเผชิญเหตุทั้งในส่วนกลางและหน่วยปฏิบัติในพื้นที่ได้ร่วมกันซักซ้อมเพื่อให้สามารถติดตามประเมินและคาดการณ์สถานการณ์น้ำพร้อมแจ้งเตือนรวมถึงการบริหารจัดการน้ำให้มีการช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบให้ทันต่อสถานการณ์
สำหรับรูปแบบการฝึกซ้อมเป็นการฝึกซ้อมแผนบนโต๊ะโดยจำลองสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีขั้นตอนในการจำลองการจัดตั้งศูนย์ส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยและการใช้กลไกการปฏิบัติตามโครงสร้างของศูนย์ส่วนหน้ารวมทั้งการเตรียมความพร้อมทั้งเครื่องจักรเครื่องมือแผนเผชิญเหตุโดยหลังจากนี้ครับทางกอนช.จะลงพื้นที่ฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุเพื่อให้ครอบคลุมทุกภูมิภาคได้แก่ภาคเหนือครับที่จังหวัดพิษณุโลกภาคกลางที่จังหวัดชัยนาทและภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดอุบลราชธานีต่อไปครับ